เฮ้ยรถอะไรอ่ะ
ฮะ
ตบมือเหมือน
รถอะไรวะ
มาก่อนเลยอ่ะ
อะไรวะ
ตบมือเหมือนพวกมึงไม่รู้
พี่โน้ตจำ
ไม่ถ้าพูดตรงๆตอนแหลเฮียพวกเราหลายคนอาจจะทันรถคันนี้ตอนนี้เป็นรถเอกชนแล้ว
ใช่
สาย836ก็จะมีพวกสาย48สาย116จะบอกว่าโรงเรียนนะหรือจะบอกเราก็ไม่ใช่ไหมไม่บอก ก็ไม่รู้
ขึ้นปาดาเน่
เกียร์อยู่
น่าขับเล่นได้ไหม
เกียร์กับเครื่องยังอยู่
เนี่ยเหยียบลงไปเลย
ผมไม่ให้นั่งเลย
เฮ้ย ฝุ่นเยอะเลย
ไม่เคย
ฮะ
จอดนานขนาดนี้
รู้เนี่ยปาดาเน่เครื่องวางหน้า
เครื่องวางหน้า
เครื่องวางหน้ามันเลยถูกไง
ขึ้นเร็วจากเฮ้ยประตู
มันคือราคาสุดท้ายที่ของรถรุ่นนี้
ไอ เป็นพ่วงใช่ไหม
50 แล้วก็ผ่อนส่ง
เป็นพ่วง
ดูลำโพงดูลำโพง ตอนแรกนี่ขสมกโลโก้เดิม
ตามน้ำมันแก๊ส
อะไร
ไม่ตอนหลังเขาเพิ่มคำว่าแฟนแก๊สใช่ใช่แต่เนี้ยเสียงเดิมเลยโอม
ใช่พวก122เนี่ย
มันมี6บานเพราะว่า
ล่าสุด เพราะว่าอะไรไม่รู้ครับ
บานล่าสุดถูกต้องเหตุผลคือตัวเนี้ยแถบมันเฉียง แถบเฉียง
ชื่อเจสันใช่
เก่า original มันจะอยู่
ผมตกใจหมดดูว่าประตูจะเปิดไอ้เหี้ยอะไรมันทำมาอยู่บนรถเนี่ย
อยู่
พร้อมเล่นยังครับพร้อมเล่นยังเอาเดี๋ยว
มีเล่นเกมกันมามีคนอยู่ข้างหลังคนนึงอ่ะ
แล้วก็เป็นรถที่ปลดระวางในช่วงปี 2554 ก่อนปลดอยู่สายนะครับ
513
ตอบมันโตกับมันยกมันต้องเรียกก่อนดิ
เอ้ย
ยกแล้วยกแล้วคนอื่นคือถ้ายกแล้วค้างไว้ก่อนแล้วตอบนะมารับครับ ก็มึงเล่นชิงเขาดิ
ถ่ายรูปมอบหน่อย
ขอเชิญสักขีพยานถ่ายรูปหน่อยฮะ
พยาน
เอาตากล้องเว็บอยู่ไหนตากล้องเว็บ
1 2
สักขีพยาน
กล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อย1 2 3สวยครับโอเค
1 2 3
ไป513อันนี้เคยเห็นไหม อันนี้513ในยุคที่ขสมกเดินรถก่อนที่จะยุติการให้การแล้วก็มาเกิดมาแบบวิ่งเดินรถด้วยเขต11ถูกไหมเขต11คือเขต
เขต
ปากกาแล้วต่อมาเนี่ยพอเขต11ยุคป13เนี่ยอยู่เขตอะไรบ้างครับยกมือ
ฮะ
เขต3ผิดครับ เขตบางนาครับ
เขตหนึ่ง
ผิดครับ
โอ้
ไปให้ว่าตอบไม่ครบ
เขต33
เขต5ผิดครับ
เขตดินแดงกับเขตบางนา
ตอบครับ ผิดครับ
เขตสอง
ผิดครับ ผิดครับ
มันมีมากกว่าหนึ่ง
11ผิดครับ
เขตหนึ่งและเขตสาม
ถูกต้องครับ
ตอบไม่ครบเลย
บอกแล้วตอบไม่ครบ
มึงดูการคำถามไม่อยู่ดีมันก็ถามเนี่ย
ถ้าตอบคนละเขตแล้วนะ
นี่ไงคนไม่ได้
เดี๋ยวขอ
ใจเย็นใจเย็น
ลบหน่อย
พยานไทยพยานไทยพยานไทย
บางหน้าบางหน้า
มองกล้องนี้ให้พี่หน่อย
ก็ได้รับไป
ก็คือเป็นค่าเดินทาง130ก็คือเราไป100ยาว
โลนะครับ